ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Python สำหรับ Portfoliooptimization นะครับ วันนี้เรายังอยู่ในการหาผลตอบแทนด้วย Python นะครับ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เราเริ่มด้วยการดึงข้อมูลจากตัว Yahoo Finance นะครับ วันนี้ราคาที่เราจะใช้คือ BTC USD ก็คือดึงราคา Bitcoin เริ่มต้นตั้งแต่ปี 2010 ถึงปี 2020 นะครับ โอเค ปีเดือน 1 ปี 2020 เราดึงมาละ เราลองตรวจสอบข้อมูลก่อน ก็ print head นะครับ head ก็คือจะข้อมูลแถวบนสุดครับผมลองเป็น 20 แถวบนสุดปุ๊บก็จะเป็นราคาอย่างนี้เขาขึ้นมาปุ๊บเราได้ราคาปุ๊บ ทีนี้เราอยากดูเป็นกราฟโอเค เราก็จะได้กราฟหน้าตาประมาณนี้ ก็จะเห็นราคาของ Bitcoin ครับ ทีนี้ปุ๊บถ้าอยากดูเป็น week เป็นเดือนนะครับ ก็ทำอย่างตัวนี้ขึ้นมาก็จะบอกว่าเป็น week ที่เท่าไหร่เดือนที่เท่าไหร่ แล้ววันที่เท่าไหร่โอเค เรามาเริ่มต้นการหาผลตอบแทนด้วยนะครับด้วยกันเลยนะครับ วิธีแรกนะครับก็คือเราประกาศฟังก์ชันไว้ คือใช้ราคาเปิดลบด้วยราคาปิดนะครับโอเค ลองมาดูกันเลยเมื่อเราหาราคาปิดราคาด้วยลบด้วยราคาเปิดปุ๊บในแต่ละเดือนแต่ผลตอบแทนเท่าไหร่ก็จะได้ดังนี้นะครับ ถ้าพอตเป็นกราฟเราอยากดูเป็นกราฟ ลองพอตดูก็จะได้ประมาณนี้ ทีนี้วิธีการที่เราใช้ราคาเปิดกับราคาปิดลบกันเนี่ยครับมันมีข้อมันมีจุดอ่อนนิดนึงตรงที่ว่าราคาปิดลบราคาเปิดใช่ไหมครับ มันจะหายไปวันหนึ่งโดยปกติเราลงทุน1เดือนนะครับ1เดือนของเราเนี่ยบางทีเราต้องคิดจากราคาปิดของเดือนก่อนหน้าถูกไหมครับกับราคาปิดของเดือนนี้ ถ้าเราใช้ราคาปิดของราคาเปิดของเดือนนี้กับราคาปิดของเดือนนี้เท่ากับมันจะมีราคาที่หายไปวันหนึ่งก็คือราคาของณวันแรก ถูกไหมครับที่เป็นราคาที่หายไป เราก็เลยลองมาดูวิธีที่2นะครับเราสตาร์ทวิธีที่2ขึ้นมาปุ๊บเพื่อหาราคาปิดของเดือนก่อนหน้ากับราคาเปิดของเดือนนี้เราลองดูปุ๊บเรารันอย่างนี้ครับเราใช้ตัวนี้ประกาศฟังก์ชันนี้ครับก็คือ return บวก1ลบด้วย plot ลบ1มันก็จะได้เป็นมันก็จะเหมือนเป็นราคาของต้นเดือนลบราคาของเดือนก่อนหน้าลบเดือนนี้ ทีนี้วิธีนี้มันมีจุดอ่อนอีกวิธีหนึ่งครับก็คือเวลาค่าที่เราได้มาเนี่ยมันจะมีค่าของค่าแรกและค่าสุดท้ายด้วย ซึ่งเดือนแรกและเดือนสุดท้ายเนี่ยผลตอบแทนมันยังไม่ครบเดือนถูกไหมครับเดือนแรกเราไม่มีค่าก่อนหน้า เดือนสุดท้ายเนี่ยราคาที่ผมเมื่อกี้ผมเริ่มต้นจากวันที่20ถูกไหมครับวันที่20เดี๋ยวผมให้เปิดให้ดู เราวันที่ 1 เริ่มต้นวันสุดท้ายก็คือtoday ก็คือวันที่ 20 เดือน 1 ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราเอามาเปรียบเทียบกันระหว่างช่วงระยะเวลาของแต่ละเดือนเนี่ย มันก็จะเปรียบเทียบกันไม่ได้ มันก็อาจจะ มีคนที่นำไปใช้เนี่ย เราเข้าใจผิดว่าเดือนเนี่ยมันปิดเดือนแล้ว เพราะว่าจริงๆมันเป็นแค่วันที่ 20 มันยังเปรียบเทียบกับเดือนอื่นๆไม่ได้ ทีนี้เราก็เลยมาใช้วิธีที่ 3 นะครับ วิธีที่ 3 ก็คืออันนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองดูพร้อมกัน ปุ๊บ เราใช้ตัวฟังก์ชันนี้ขึ้นไปปุ๊บ ปิด เราก็จะได้ราคาอย่างนี้มา ทีนี้เปรียบเทียบทั้ง 3 วิธีอะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับ เดี๋ยวผมลองรันให้ดู เปรียบเทียบทั้ง 3 วิธีปุ๊บ พอกราฟออกมาปุ๊บ เราเห็นได้ว่าวิธีที่3เนี่ยครับ ในค่าแรกค่าสุดท้ายมันจะหายไป แต่โดยค่าอื่นๆเนี่ยครับ จะพอๆกับจะเท่ากับค่าที่เดินวิธีที่ 2 เลย ก็คือวิธี 3 กับวิธี2เนี่ยเท่ากัน แต่ค่าแรกกับค่าสุดท้ายเนี่ย มันหายไปเพื่อป้องกันคนใช้เอานำไปใช้เปรียบเทียบกันแล้วเข้าใจผิดได้ว่าเกิดเราโหลดข้อมูลเป็นไฟล์ Excel แล้วเอาไปใช้ต่อเนี่ยครับ บางคนก็ไม่เข้าใจมีค่าแรกค่าสุดท้ายอยู่นำไปใช้ต่อ หรือว่าบางทีเราลืมเองว่าเฮ้ยค่าแรกค่าสุดท้ายใช้ไม่ได้นะ แต่เราเอาไปคำนวณต่อ ก็อาจจะมีการเปรียบเทียบที่ทำให้เข้าใจผิดกันได้ วิธีที่ 3 คือน่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการนำผลตอบแทนด้วยการหาผลตอบแทนจาก Python เนี่ย จากราคาแล้วนำไปใช้ได้ โอเคครับ วันนี้ยังไงต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะครับ คราวหน้าเราจะดูถึงเรื่องของความเสี่ยงกันบ้าง เราพูดถึงผลตอบแทนไปละ ความเสี่ยงคืออะไร แล้วเราจะวัดความเสี่ยงจากการลงทุนได้อย่างไร เราพบกันนะครับ สวัสดีครับ